นะผมอยากเป็นขี้อันนี้จริงๆแล้วกันนะครับผม
อ่าฮะ
คือ มันต้องมีความ bad หน่อยครับผมตอนที่ผมถ่ายเนี่ย
Bad bad เอารอดูความ
ครับผมซึ่ง
bad แล้ว
ทาง YSL BEAUTY เขาบอกว่าแบบอันนี้แบบ น้องแบมดูต้อง bad มากๆเลยนะอะไรเงี้ยแต่ผมแบบถ้างั้นเรียกพี่แบมหน่อยได้ไหม แต่ผมก็จะ pose ประมาณมันจะมีสองสามท่านะครับผมท่าแรกก็คือเป็นประมาณแบบว่ามันต้องเชิดๆหน่อยเราก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ผมต้องธรรมชาติหน่อยนะครับผมแบบว่าเราไม่แคร์ใครอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณนั้น
bad ยัง bad ยัง bad ยัง bad ยัง
ประมาณนั้นครับผม ท่าที่สองก็จะมีแบบว่าไกด์ปากมากขึ้นครับผมก็จะเป็นแบบว่าต้องไขว่คว้างหน่อยนิดนึงครับผมมันต้องแบบว่าแบบ
เอาไข่ข้างด้วย
อะไรประมาณนี้ครับผมมันต้องใกล้ปากมากขึ้น
inner เขาต้องได้จริงๆนะ
ไม่ครับผม
เออเออ
ส่วนใหญ่ก็คือมันต้องแบบว่าเราไม่แคร์ใครอันนี้เป็นสไตล์เราอะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบอะไรประมาณนี้ครับก็เป็น inner ที่ผมใช้ตอนผมถ่ายรูปหรือว่าตอนถ่ายโฆษณาไปครับผม
เออเออเออ เออฮะ เออโอ้โหจำได้เลยตอนที่ออกมา
ประมาณนั้นครับ
จำเฉดกันได้หรือเปล่าทุกคน เฉดไหนฮะ
ฮะ
301
301ครับใช่ครับผม่
ใช เฉด301 นี่คือตอนออกมาว่านี่คือ #lip แบมแบมนี่คือโซเอาขายดีแบบถล่มทลายมากๆซึ่งก็นี่แหละ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแต่ผมอยากจะนำข่าวดีอันนี้มาให้ทุกคนได้ฟังกันเร็วๆนี้นะ
นี่ ถ้าข่าวดีต้องการแบบพิธีกรอะไรก็บอกได้นะ
ได้ครับผม
ช่วยได้เลยเต็มที่เลยเผื่อต้องเชิญใครขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้เลยครับมาเลยครับผม แน่นอนครับพี่ก็ YSL มาตลอดอยู่แล้วนะ
แหมน้องแบมแบมเนี่ยงั้นอยากถามเลย3 ปีซ้อนแบบนี้คือเรามี connection อะไรในมุมมองของเราในฐานะ Muse ครับ you and the brand
เหมือนกับเขาก็ฟังที่ผมพูดรู้เรื่องนะครับผมฟังพูดผิดเขาก็ฟังรู้เรื่องครับผมประมาณนั้น
จะได้รู้จะเป็นการ test ว่าเขาตั้งใจฟังหรือเปล่าใช่ไหม
เป็นการ test ใช่ครับผมใช่ครับซึ่งเวลาทำงานเนี่ยเขาก็จะนำ story แบบว่าแบบที่มันเป็นตัวของผมเองเลยอะไรเงี้ยผมหรือว่าแบบเป็นแบบการทำงานในชีวิตประจำวันของผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยแบบว่า เวลาทำงานอะไรมันจะไม่ขัดข้องอะไรกันมากครับผมแล้วผมว่า connection หรือว่า feeling แบบเนี้ยครับผมคือพอมันคลิกกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ได้แบบเราอยู่กันมาได้จนถึงปีที่3แบบนี้ครับผม
นี่เพราะว่าแบมแบมไม่ใช่กรุงเทพแบมแบมไม่ใช่น่าน แต่แบมแบมใช่เลยฮะ
อ๋อ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกรุงเทพนะครับผม
มีเวลาสัก5 นาที10 นาทีไหมน้องแบมแบม
ต่ออธิบาย
เดี๋ยวอธิบายหลังเวที เอาคุยเล่นกันบ้างดีกว่า
ได้เลยครับเชิญเลยครับผม
เนอะคุยเล่นกันบ้าง